สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Call of Dragon นะครับ คลิปเนี้ยผมจะมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับผมว่าระหว่างเกม Call of Dragon กับเกม Rise of Kingdoms เนี่ยสองเกมเนี้ยมันมีความเหมือนความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมมันน่าเล่นไหมนะครับก็ต้องบอกว่าเกม Call of Dragon นะครับเป็นเกมจากผู้พัฒนาเดียวกันกับ Rise of Kingdom นะครับเรียกได้ว่าก๊อปเกมกันมาเลยนะครับโครงสร้างเกมระบบเกมเรียกได้ว่าโยกมาทั้งแผงมาเปลี่ยนธีมนะครับเป็นธีม fairy มีมนุษย์มีเอลฟ์มี orc นะครับผมแต่แต่มันจะมีการปรับเปลี่ยนระบบบางอย่างนะครับเพื่อทำให้เกมมีการปรับสมดุลใหม่มากขึ้นนะครับมันทำให้เกม Call of Dragon มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเกม Rise of Kingdom อยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งคลิปเนี้ยผมจะมาสาธยายให้ฟังกันนะครับก็ต้องบอกว่าเออเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าสาเหตุหลักๆนะครับมี สอง สาเหตุที่ทำให้เกม Call of Dragon นะครับแตกต่างกับเกม Rise of Kingdom นะครับเรื่องแรกเลยจะเป็นเรื่องของทหารนะครับในเกม Call of Dragon เนี่ยกองทหารหนึ่งกองสามารถที่จะเลือก unit ได้เพียง unit ประเภทเดียวเท่านั้นนะครับเป็นนักธนูกับนักธนูทั้งกอง เป็นทหารราบก็ทหารราบทั้งกอง เป็นนักเวทกับนักเวททั้งกองนะครับนั่นมันทำให้เกิด การที่จะต้องแบบ เอ่อสื่อสารกันมากขึ้นนะครับในระหว่างการทำสงครามกันอะในกิลจะต้องแบบก็จะต้องมีการวางแผนกันมากขึ้นเล่น tactical กันมากขึ้น อย่างเช่นแบบเฮ้ยเดี๋ยวอ่าฉันเล่นแท้งนะเดี๋ยวฉันเป็นแนวหน้าคอยแท้งให้นะครับฉันเล่นธนูนะเดี๋ยวฉันจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวฉันเล่นม้าฉันจะอ้อมไปด้านนี้ไปตีไปโจมตีนักธนูฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวฉันเล่น unit บินไปบินแอบตรงนี้แล้วเดี๋ยวโผล่มาเซอร์ไพรส์คืออะไรประมาณเนี้ยนะครับมันจะเป็นการสื่อสารกันนะครับผมมันจะคล้ายๆแบบเกมสงครามพวก Total War เกม พี ซี อะไรแบบนั้นเลยนะครับผมมันจะต้องมีการทำแบบรูปแบบการโจมตีการทำสงครามที่เหมือนแบบ มันต้องมีแบบรูปแบบการโจมตีรูปแบบการวางทัพการเลือกภูมิประเทศนะครับอะไรแบบนี้นะครับผมมันสร้างการเล่นแบบ Tactical มากกว่าเกม Rise of Kingdom อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ทหารแต่ละประเภทเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันแตกต่างกันชัดเจนมากนะครับมันมีการแพ้ชนะทางกันแบบชัดเจนสุดๆนะครับทหารราบก็จะเป็นตัวแท้งนะครับมีการป้องกันที่สูงแต่ตีไม่แรงนะครับทหารเวทจะเป็นตัวที่โจมตีหมู่นะครับจะเป็นตัวที่ทำ damage หมู่เอาไว้ทำ damage ใส่พวกทหารราบตัวแท้งฝั่งตรงข้ามนะครับทหารธนูเนี่ยนะครับเป็นทหารที่โจมตีเดี่ยวได้แรงนะครับแต่ยิงแท้งไม่ได้นะครับเพราะว่าทหารทหารธนูเนี่ยไปยิงแท้งปุ๊บเนี่ยโดนสะท้อนนะครับโดนสะท้อน damage กลับ นะเห็นไหมเออตัวระบบเกมเขามีการปรับให้แบบว่ามีการแพ้ทางชนะทางของ unit แต่ละประเภทแบบชัดเจนมากๆนะครับมันทำให้แบบว่าไม่เหมือน อาร์ โอ เค ที่แบบว่าสมมติว่าคนเติมหนักๆคนหนึ่งนะครับมีกองทหารหนึ่งกองในกองทหารนั้นเนี่ยคือมีครบเลยนะครับมีทหารราบแท้งมีนักธนูมีอะไรคือแบบมีตัวทำ damage ในกองเดียวอะแน่นๆเนี่ยคือสามารถที่แทบจะเรียกได้ว่าถล่มทั้งกิลได้เลยนะครับใน อาร์ โอ เค แต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับถ้าต่อให้คุณเติมเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วคุณเล่นนักธนูอย่างเงี้ยนะครับแล้วไม่มีเพื่อนแทงให้เนี่ยโดนทหารม้าฝั่งตรงข้ามมาจ้วงเนี่ยมาแบบสไลด์เนี่ยบอกเลยว่า ต่อให้เติมเยอะแค่ไหนก็ร่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ต้องเกิด tactical ในการเล่นกันมากขึ้นในรูปแบบการทางสมการทำสงครามที่ที่ตื่นเต้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นสนุกมากขึ้นด้วยนะครับผมเรื่องที่สองที่ทำให้เกิดความแตกต่างกันเลยนะครับนั่นก็คือเอ่อการระบบการรักษาครับโรงพยาบาลนะใน Call of Dragons เนี่ยในการรักษาเนี่ยจะโดนจำกัดต่อวันครับ ต่อวันเนี่ยไม่ว่าคุณจะเติมมากเติมน้อยมีเพชรเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่คุณจะรักษาทหารได้จำกัดต่อวันประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณจะไม่สามารถเรียกได้ว่าเอาเงินยัดแล้วแบบว่าปั๊มทหารออกมาเรื่อยๆนะครับเอาไปสู้นะครับบาดเจ็บก็ปั๊มออกมารักษาออกมาปั๊มออกมานะครับสู้กันแบบ non-stop แบบ อาร์ โอ เค ไม่ได้นะครับใน Call of Dragons ทุกคนจะมีทหารจำกัดต่อวันประมาณพอๆกัน เออนั่นมันทำให้ต้องวางแผนกันมากขึ้นไปอีกนะครับพวกวานเนี่ยจะไม่สามารถไปแบบตีเละเทะได้แล้วเพราะว่าถ้าเสียทหารไปแล้วแบบเกิดว่าทหารโควต้าทหารวันนั้นหมดปุ๊บนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันทำอะไรต่อไม่ได้ นะครับเออนะครับจะสังเกตว่าที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าจะสรุปให้ง่ายเข้าใจง่ายเลยนะครับก็คือเกม Call of Dragon นะครับโครงสร้างเกมระบบเกมยกมาจาก Rise of Kingdom ทั้งหมดแค่เปลี่ยนธีมนะครับแต่มันมีการปรับระบบบางอย่างทำให้เกิด Fair Play มากขึ้นนะครับเป็นมิตรกับผู้เล่นที่เติมน้อยมากขึ้น นะครับแล้วก็ เออลดลดเอ่อความ โอ พี ของผู้เล่นสายเติม ลงนะครับซึ่งผู้เล่นสายเติมหนักผู้เล่นสายวาแล้วเนี่ยเขาก็ยังสนุกยังเก่งยังยังเทพอยู่ดีเขาก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับแต่ความเก่งของเขามันไม่ได้ไม่ใช่ลักษณะแบบฆ่ามาตัวเดียวถล่มทั้งกองทัพแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับคือก็ต้องอาศัยการร่วมมือจากเพื่อนนะครับมาช่วย support ช่วยเล่นกันแบบเป็นยุทธวิธีทางการทำสงครามนะอย่างเช่นที่เห็นในคลิปเห็นไหมครับเขาจะมีการเลือกสมรสมรภูมิแบบทางแคบๆเพื่อให้ทะเพื่อให้แบบว่าทหารทหารราบเนี่ยมาปะทะกันนะครับแล้วก็ แล้วก็ใช้พวกทหารธนูทหารเวทโจมตีจากด้านหลังเนี่ยมันคือมันต้องใช้ยุทธศาสตร์มากกว่า Rise of Kingdom เยอะนะครับสำหรับ Call of Dragon มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของความสนุกเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ อยากจะลองเข้ามาเล่น Call of Dragon นะหรือว่าเล่น Rise of Kingdom อยู่เบื่อๆแล้วลองมาดูครับ แล้วคุณอาจจะติดใจแบบผมก็ได้นะครับ